เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่ตายซะ
สวัสดีครับ แฟนๆ ช่องกรองมาเล่าทุกท่าน วันนี้เราต้องมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ทำให้คนไทยอย่างเราต้องยืดอกด้วยความภูมิใจครับ เมื่อคลิปวิดีโอเพียงไม่กี่วินาทีของพี่ทหารพรานท่านหนึ่ง ที่สวมบทจอมยุทธท้าดวลกระบวนท่ากับสุนัขทหาร K nine กลางทางลูกรังท่ามกลางแสงแดดยามเย็น กลับไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเมืองไทย แต่มันลัดฟ้าไปกลายเป็นพายุไวรัล พัดถล่มโซเชียลมีเดียจีนอย่าง Douyin หรือโต้อิน จนยอดวิวพุ่งทะยาน และคอมเมนต์หลั่งไหลมาเป็นเขื่อนแตกเลยครับ ในคลิปเราเห็นความทุ่มเทของพี่ทหารที่จัดเต็มทั้งท่าร่าง การก้าวย่างที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังจีนกำลังภายใน พร้อมเสียงพากย์ที่ดุดัน แต่แฝงความฮา แต่นั่นยังไม่พีคเท่ากับปฏิกิริยาของน้องหมา K nine ที่กระโดดรับส่งมุก เหมือนฝึกวิทยายุทธมาจากสำนักเดียวกัน ภาพเหล่านี้ไม่ได้แค่สร้างเสียงหัวเราะครับ แต่มันกำลังทำหน้าที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ชั้นเลิศ ที่บอกคนทั้งโลก โดยเฉพาะชาวจีนว่า ทหารไทยไม่ได้มีแค่ความดุดัน แต่มีหัวใจที่อ่อนโยน อารมณ์ดี และมีความผูกพันกับเพื่อนร่วมโลกอย่างลึกซึ้ง เมื่อคลิปนี้ถูกแชร์ในจีน ชาวจีนไม่ได้ดูแค่ความตลกครับ แต่เขาถอดรหัสออกมาเป็นความเชื่อมั่นในกองทัพไทย นี่คือ หก คอมเมนต์ที่ผมกรองมาให้ฟังกันชัดๆ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับเราบ้าง มุมมองรบเป็นเล่นได้ คุณ อี้เชิง อี้ชื่อ อี้ฝูเฉิน จากหูเป่ย คอมเมนต์ไว้ดีมากครับว่า เวลาเล่นก็เล่นไป แต่เวลาต้องสู้ก็ต้องกล้าหาญ นี่สิถึงจะเป็นยอดนักรบที่แท้จริง เห็นไหมครับว่าชาวจีนเขาชื่นชมความสมดุลของทหารไทยครับ เขาเชื่อว่าทหารที่รู้จักผ่อนคลายและดูแลจิตใจสัตว์ได้ดีแบบนี้ จะเป็นทหารที่มีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือที่สุดเมื่อต้องลงสนามรบจริง มุมมอง สุภาพบุรุษนักรบ ส่วนคอมเมนต์นี้คนกดไลค์ถล่มทลายเลยครับ คุณหยงฮู้จากกวางตุ้งบอกว่า ดูภายนอกเหมือนจะนุ่มนิ่มแต่อารมณ์ดี แต่จริงๆ คือทหารที่ทำภารกิจใหญ่ ความหมายของเขาคือ ความอ่อนโยนมันไม่ได้ทำให้ดูอ่อนแอเลยครับ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เอาอยู่ และมีความมั่นใจในตัวเองสูง จนไม่ต้องพยายามทำตัวดุร้ายตลอดเวลานั่นเองครับ มุมมอง เทพผู้พิทักษ์ ว้าวที่สุดคือคอมเมนต์ของคุณ มู่ชุยผีจือกง จากหูหนานที่ยกย่องว่า นี่คือเทพผู้คุ้มครองราษฎรชาวจีน และเป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ภาพลักษณ์ทหารไทยที่ใจดีกับสัตว์มันทำให้เขารู้สึกไว้วางใจและฝากความหวังในการช่วยปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติได้แบบสนิทใจครับ มุมมอง มวยไทยปะทะ K nine คุณหมาจากซินเจียง ถามด้วยความสงสัยว่า นี่กำลังฝึกมวยไทยกับเยอรมันเชฟเพิร์ดหรอ อันนี้ชัดเลยครับว่าคนจีนจำมวยไทยของเราได้แม่นมาก และพอเห็นทหารพรานไทยออกลวดลายร่วมกับสุนัขคู่ใจ เขายิ่งทึ่งในเอกลักษณ์ของชาติเราที่ไม่มีใครเหมือนครับ มุมมองศิษย์สำนักหย่งชุน มุมนี้ตลกและคมมากครับ คุณฟางเซียงเป๋อจุ๋ยจากเซินซี่ ถึงกับตั้งชื่อวิชาให้ใหม่ว่า วิชาหย่งชุนหยั่วหาวถาม เขาชมจังหวะการรับส่งมุกที่มันยอดเยี่ยมและแม่นยำเหมือนนักแสดงมืออาชีพ ซึ่งจริงๆ แล้วมันสะท้อนถึงวินัยการสั่งการที่เฉียบคมมากๆ ของทหารไทยเราครับ สุดท้ายมุมมองความสุขของประชาชน ปิดท้ายด้วยความประทับใจของคุณสารเหลียงเฟิง จากยูนนานที่สรุปสั้นๆว่า ประชาชนไทยช่างมีความสุขจริง ๆ บรรยากาศความสุขจากคลิปเล็ก ๆ นี้แหละครับ ที่จะดึงดูดให้คนจีนอยากกลับมาเที่ยวไทย และอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคนไทยในแง่มุมอื่น ๆ ต่อไปครับ
หลายคนดูคลิปพี่ทหารร่ายรำกับเจ้า K nine แล้วอาจจะขำในความน่ารักนะครับ แต่ภายใต้ชุดลายพรางและหางที่กระดิกไปมานั้น คุณจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อใจที่สมบูรณ์แบบครับ การที่สุนัขจะยอมกระโดดโต้ตอบ และฝากชีวิตไว้กับมนุษย์ในป่าลึกแบบนั้น ไม่ได้สร้างขึ้นได้ในวันเดียว แต่มันถูกหล่อหลอมมาจากการฝึกที่หนักหน่วงที่สุด ในภารกิจที่ไม่มีที่ว่างให้ความผิดพลาด นั่นคือการตรวจค้นวัตถุระเบิดครับ การต่อสู้กับสัญชาตญาณ วินัยที่สูงกว่าเสียงพลุปีใหม่ ก่อนจะไปดูความเก่ง ผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพสุนัขที่บ้านเราก่อนครับ เชื่อไหมครับว่าสุนัขมีประสาทสัมผัสการได้ยิน ดีกว่ามนุษย์เราถึง สี่ เท่า เสียงพลุปีใหม่ หรือเสียงฟ้าร้องที่ว่าดังสำหรับเราสำหรับสุนัขมันคือ เสียงกัมมนาทที่โลกกำลังจะถล่มเลยล่ะครับ ความกลัวระดับเข้ากระดูกดำ คนเลี้ยงหมาคงรู้ดีว่า พอได้ยินเสียงพลุครั้งเดียว หมาบ้านส่วนใหญ่จะสติแตกทันทีครับ บางตัววิ่งแตกกระเจิงหายไปจากบ้าน บางตัวตัวสั่นงันงก จนฉี่ราด หรือพยายามมุดรูแคบๆ จนตัวเองบาดเจ็บ นั่นคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสัตว์ทุกตัวครับ คือเสียงดังเท่ากับอันตราย K nine กับหัวใจเหล็กสยบแรงระเบิด แต่นักรบสี่ขา K nine ของไทยต้องฝึกเพื่อฆ่าสัญชาตญาณความกลัวนั้นทิ้งไปครับ ในสนามฝึกจริง พวกเขาต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวกว่าพลุปีใหม่นับพันเท่า ทั้งเสียงปืนที่ยิงรัวอยู่ข้างหู หรือเสียงระเบิดควันที่ปะทุขึ้นมาจนพื้นดินสั่นสะเทือน จากเสียงสยองกลายเป็นเสียงพื้นหลัง ครูฝึกจะค่อยๆ สร้างความคุ้นเคย จนกระทั่ง K ไนน์ มองว่าเสียงพวกนั้นเป็นเพียงเสียงพื้นหลังของการทำงานครับ พวกเขาต้องนิ่งสนิท และโฟกัสอยู่ที่คำสั่งของเจ้านายเพียงคนเดียว แม้โลกจะสั่นสะเทือนอยู่ตรงหน้าก็ตาม นี่คือวินัยที่เปลี่ยนจากสุนัขขี้กลัวพลุ ให้กลายเป็นนักรบที่ไม่เกรงกลัวต่อความตายครับ สมาธิเหล็กท่ามกลางแรงกดดัน ในขณะที่พี่ทหารในคลิปอาจจะดูร่าเริง แต่ในการทำงานจริง พวกเขาต้องพึ่งพาสมาธิของ K ไนน์ อย่างมหาศาลครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้นระเบิดที่ซ่อนอยู่ในรถยนต์ ในอาคารที่วุ่นวาย หรือใต้ดินลึกๆ K ไนน์ ต้องทำงานแข่งกับเวลาและความกดดัน โดยไม่วอกแวกไปตามสัญชาตญาณสัตว์เด็ดขาดครับ ความแม่นยำที่ต้องแลกด้วยสมาธิ เมื่อดมเจอกลิ่นสารระเบิดท่ามกลางกลิ่นรบกวนของป่า วินัยที่ถูกฝังหัวไว้คือ ห้ามแตะ ห้ามขุด และห้ามเห่า เพราะแรงสั่นสะเทือนเพียงนิดเดียว อาจทำให้ระเบิดทำงานได้ทันทีครับ พวกเขาต้องหมอบลงเงียบๆ เพื่อบอกคู่หูว่า พื้นที่ตรงนี้มีอันตรายถึงชีวิต นี่แหละครับ คือวินัยที่แลกมาด้วยหัวใจจริง ๆ ครับ สายใยที่แลกด้วยชีวิต ทำไมพวกเขาถึงกล้าเดินหน้าทหาร ความลับของความน่ารักในคลิปไวรัลแท้จริงแล้วคือ รากฐานของความปลอดภัยครับ ความเชื่อใจคือเกราะป้องกัน ทุกครั้งที่เราเห็นทหารอุ้มสุนัขข้ามน้ำหรือแบ่งน้ำดื่มด้วยความเอ็นดู มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ว่าข้าจะไม่ทิ้งเจ้า และเจ้าจะไม่ทิ้งข้า เมื่อน้องหมาได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยม เขาจึงกล้าเดินหน้าทหารเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงตายที่สุดครับ เพราะเขารู้ว่าตราบใดที่มีมือของเจ้านายประคองอยู่ข้างหลัง เขาจะปลอดภัยเสมอครับ การพึ่งพากันอย่างสมบูรณ์แบบ ทหารใช้จมูกของสุนัขในการเปิดทาง ส่วนสุนัขใช้สติปัญญาของทหารในการคุ้มครองชีวิต ภาพการหยอกล้อในป่านั้นจึงไม่ใช่เรื่องตลกครับ แต่มันคือการคลายเครียดจากการที่ต้องฝากชีวิตไว้ในกำมือของกันและกันมาตลอดทั้งวันครับ นี่คือภาพสะท้อนของซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ลึกซึ้งที่สุดครับ คือความอ่อนโยนที่เป็นรากฐานของความแข็งแกร่ง เมื่อชาวเน็ตจีนเห็นความรักความผูกพันนี้ เขาจึงไม่ได้แค่ขำ แต่เขาศรัทธาในตัวนักรบไทย และคู่หูสี่ขาของพวกเรานั่นเองครับ
ภาพที่พี่ทหารยอมแบกสุนัขตัวโตข้ามลำธารหรือการบรรจงใช้ใบไม้รองน้ำดื่มป้อนให้น้องหมาท่ามกลางป่าที่ร้อนระอุ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ภาพน่ารักที่ผ่านมาแล้วผ่านไปครับ แต่มันคือสัญญาใจที่หล่อหลอมให้คนกับสัตว์กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน
เชื่อไหมครับว่าสุนัขทหารไทยทุกตัวไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่สัตว์ใช้งาน แต่พวกเขามีสถานะเป็นทหารอย่างเต็มตัว มีเลขประจำตัวทหาร และมียศเป็นของตัวเองอย่างสมเกียรติ สิทธิในการกินอยู่และการรักษาพยาบาล ถูกจัดสรรมาอย่างดีที่สุดเท่าที่กองทัพจะทำได้ เพราะในวินาทีที่อยู่กลางสมรภูมิ ชีวิตของทหารทั้งหน่วย อาจฝากไว้กับจมูกและการตัดสินใจของสุนัขเพียงตัวเดียวครับ และเมื่อถึงวันที่ร่างกายของพวกเขาเริ่มร่วงโรย ปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระ กองทัพไทยจะมีพิธีที่สะเทือนใจที่สุด นั่นคือวันปลดเกษียณของสุนัขทหาร ลองนึกภาพตามนะครับ พี่ทหารพรานร่างยักษ์ที่หน้าตาดูดุดันผ่านศึกมานับไม่ถ้วน ต้องมายืนตัวสั่นหลั่งน้ำตา กอดคอลาจากกับคู่หูสี่ขาที่เคยนอนเฝ้ายามให้กลางป่าลึก ภาพการถอดปลอกคอทหารออก เพื่อมอบเหรียญรางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ คือภาพที่ทำให้ชาวเน็ตจีนถึงกับคอมเมนต์ว่า นี่คือมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จนกลายเป็นไวรัลที่น่าประทับใจไปทั่วเอเชียครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนจบของนักรบเหล่านี้อบอุ่นเสมอ กองทัพไทยมักเปิดให้ประชาชนที่มีความพร้อม รับช่วงต่อพาวีรบุรุษเหล่านี้ไปดูแล จากที่เคยใส่ชุดเกราะกันกระสุน ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายฝ่าดงระเบิด พวกเขาจะได้ไปนอนพุงกลางบนโซฟานุ่มๆ มีเจ้านายคนใหม่คอยลูบหัว และใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายอย่างมีความสุขที่สุด นี่คือการตอบแทนความซื่อสัตย์ที่กองทัพไทยมอบให้แก่เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ครับ
สุดท้ายนี้เรื่องราวของ K ไนน์ และพี่ทหารไทยในคลิปไวรัลนี้ สอนให้เรารู้ว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้สร้างได้ภายในวันเดียว ภาพความน่ารัก ความพริ้วไหว และความฉลาดแสนรู้ที่เห็นในโซเชียล มันคือยอดภูเขาน้ำแข็ง ที่ซ่อนวินัยเหล็ก และความทุ่มเทมหาศาลไว้เบื้องล่างครับ บทเรียนจากยอดนักรบสี่ขา ถ้าสุนัขตัวหนึ่ง สามารถฝึกฝนตัวเอง จนเอาชนะความกลัวเสียงระเบิดที่ดังกัมปนาทได้ ถ้าพวกเขาสามารถเปลี่ยนสัญชาตญาณสัตว์ป่า มาเป็นวินัยที่นิ่งสงบ เพื่อปกป้องชีวิตผู้อื่นได้ แล้วมนุษย์อย่างเราล่ะครับ เราจะยอมแพ้ต่อความขี้เกียจหรืออุปสรรคเล็กน้อยในชีวิตได้ยังไง ความภูมิใจในความเป็นไทยไม่ได้มีอยู่แค่ในตำรา แต่มันอยู่ในสายใยความรัก ความเมตตา และความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างสูงสุด นี่คือเหตุผลที่ชาวโลกตกหลุมรักคนไทย และศรัทธาในกองทัพไทยอย่างไม่มีข้อสงสัยครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังเรื่องราวดีๆ จากช่องกรองมาเล่า หากคุณรู้สึกประทับใจ และอยากเป็นกำลังใจให้คนไทยและกองทัพไทยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปพร้อมกับรอยยิ้มของเหล่านักรบสี่ขา สวัสดีครับ สุดท้ายผมขอฝากประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานบุญครับ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมฟังพระธรรมเทศนา เมตตาโดยพระอาจารย์กฤษ นิมมโล ณ มูลนิธิโรจนธรรม ประสานมิตร วันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สอบถามข้อมูลเพิ่ม